ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power บัตร Planet เอส ซี บี เรทดีแลกเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ค่ะมาถึงชั้นสี่ค่ะพระอาจารย์ขา
ใช่ใช่ชั้นนี้ชั้นที่สี่ชั้นที่
ครับ
ค่ะชั้นนี้มีความสำคัญยังไงคะ
สี่อ่า ชั้นนี้นี่ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็น เห็นอ่าเป็นรูป รูปหล่อรูปหล่อพระหลายๆองค์เลย
ครับ
และหนึ่งในนั้นก็มีรูปหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเลยนะเนี่ยในนั้นถ้าเราจะเห็นได้
ครับ
อืมเนี่ยนี่ค่ะ
ไหม อ่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าวาดซึ่งมรณภาพไปเนี่ยอ่า
ครับ
ค่ะ
ชั้นนี้เนี่ย อ่าเรียกว่าเรานำรูปหล่อรูปเหมือนของครูบาอาจารย์ที่เคยมีความอนุเคราะห์กับวัดปากน้ำนะต้องต้องแยกก่อนว่าบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีรูปหล่อครูบาอาจารย์ดังๆทั่ว
อื ม
ก็อ๋อ
ประเทศหลวงพ่อ
อ๋อเราไม่ได้เน้น
ครับ
อ่า
เกจิเราเน้นที่มีความ
ครับ
ใช
เกี่ยวข้อง่กับ
ใช่เพราะ
อืมกับวัด
ที่วัดปากน้ำ
ถ้าเพราะถ้าเอาครูบาอาจารย์ทั่วประเทศมาพื้นที่แค่นี้คงไม่พอ
ปากน้ำ ครับ
ในห้องธรรมคุณารมณ์ชั้นที่สี่นี้มีรูปเหมือน รูปหล่อ พระพุทธรูป พระอาจารย์เกจิที่สำคัญมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ให้มากราบสักการะบูชา น้อมนำให้ชีวิตดีเป็นสิริมงคล หรือจะมานั่งสมาธิวิปัสสนาที่นี่ก็ได้เช่นกันนะคะ
มาถึงชั้นสามชั้นนี้จิ๊บชอบมากเพราะว่าเป็นสายพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วและใครจะคิดว่าในวัดจะมีเหมือนพิพิธภัณฑ์ย่อมย่อมจริงๆใช้คำว่าย่อมก็ไม่ได้นะ
ครับ เยอะมาก
เยอะมากพระอาจารย์ชั้นสามนี่คือเก็บรวบรวมอะไรยังไงบ้างคะ
อืม
ถ้าเราสังเกตเห็นดีๆนะ
อืม
ชั้นสามนี้จะเน้นพระพุทธรูปเป็นหลัก
ครับ
พระพุทธรูปเหล่านี้ที่ที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระพุทธรูปเก่าที่มีอยู่แล้วที่วัดปากน้ำนี้
ครับ
แล้วก็อีก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่บรรดาพระสงฆ์บ้างญาติโยมบ้าง
อืม
ครับ
ซึ่งรู้ว่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านทำเจดีย์เป็นพิพิธภัณฑ์ก็เลยเอามาถวายเพื่อเข้าพิพิธภัณฑ์
อืมโอ
สวย ๆ ทั้งนั้นเลยค้รับสวยมาก
บางคนเขาก็เหมือนแบบว่าเอาของเขามาเพื่อมาไว้ที่วัดก็เป็นบุญของเขาอ่ะอ๋อ
ใช่ ใช่
ก็ถวายไปเลยเนาะ
ที่เขาอยากถวาย
อ่าถวายแต่ว่า
นี่
ตอนตอนที่จะเอามาเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คก่อนนะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของเนี่ยเก่าเก่าขนาดไหนหรือยังไงควรไหมที่จะเอามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์
อืม อ๋
ตรวจก่อน
ใช่มีการตรวจแล้วก็มีการทำประวัติทุกอย่าง
อ ค่ะ นี่เดี๋ยว
ครับ
ถูกต้องอ่า
พาพาคุณผู้ชมขออนุญาตลองเดินชมคร่าวๆแล้ว
ได้ได้ได้
ครับ
คุณผู้ชมมีเวลาคุณผู้ชมลองมาชมเองนะ
อ่าได้ได้ได้
เนี่ยเรา
สวยจริงๆ
เรารู้สึกว่าเราเออเรา
ได้
สวยงามมาก
ชอบอ่ะได้เห็นของแบบเนี้ยซึ่ง
ครับ
โดยปกติคือเราจะไปหาดูได้ไงอ่ะคุณผู้ชม ค่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นของวัดปากน้ำนะ
ครับ
วัดปากน้ำแล้วก็อยู่บนเพดานโบสถ์เพดานโบสถ์ด้านเก่าของวัดปากน้ำเนี่ย
โอ
ค้รับ
มันจะเป็นฐานเอ่ยพระพุทธรูปเอ่ยเนี่ยเป็นสแกะแกะมาจากไม้
ของก่อนจะเป็นไม้ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดจริง สุดยอดจริง ๆ สวยงามมาก ๆ
อ่าอย่างอย่างอย่างเวทพระศกเนี่ยด้านด้านด้านขวามือเนี่ยเนี่ยถ้าจะสังเกตเห็นนะ
ครับ
เม็ดพระศกนี้เป็นเป็นเม็ดพระศกบนพระเศียรของพระพุทธรูปองค์เก่าที่อยู่ในโบสถ์นะตอนนี้เราเราบูรณะก็เลยนำเม็ดพระศกท่านท่านมาไว้ที่นี่
อืม โอ้
เออ
โอ้โฮ
อันนี้คือคืออยุธยาเลย ไม่ไม่เฉพาะแค่แค่คนไทยนะที่นำมาถวาย
ครับ
อย่างเราอย่างพิธีกรจะสังเกตเห็นนะพระพุทธรูปปางสายญานี้อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าคนญี่ปุ่นคน
อ๋อ
อ๋อ
ญี่ปุ่นเป็นคนแกะแล้วก็เอามาถวาย
อ๋อ เหรอครับโอ้โฮ
ใช่ใช่ เป็นเป็นนิกายชิเนโอเอ็น
อ
อ๋อครับ
อ่านิกายชิเนโอเอ็นก็มีลูกศิษย์ลูกหาเป็น
ืม
อื
เป็นศาสนาพุทธเหมือนกัน
ม
โอ้โฮ
อ่ามานำมาถวาย
เอ๊ะหนูเห็นมุมนั้นมีเหมือนเป็นไม้เท้าอะค่ะ
ใช่ใช่
อืม
เอออยากอยากจะบอกโยมพิธีกรทั้งสองไว้ก่อนนะว่า
ค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์ชั้นเนี้ยมีของอยู่สองอย่างที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จจะเรียกว่าชอบก็ได้
ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
หนึ่งก็คือไม้เท้า
ไม้
อ่
ครับ
เท้า
าไม้เท้า
ค่ะนี่
อีกสองคือนาฬิกา
อ๋อ
อ๋ออะอา
โอ
เออเออแต่ถ้า
อะ
้ ๆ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 ช
เราจะสังเกตเห็นนะ
ชมครับ ชมสักหน่อยครับ
อ่าจะจะมีไม้เท้าเยอะมาก
เรียกได้ว่ารวบรวมเอาความเก่าแก่ความงดงาม หาชมได้ยากและมีคุณค่าอย่างมากของพระผงสมเด็จ พระโลหะทั้งของไทยและของต่างชาติ และไม่ได้มีแค่เพียงชั้นนี้นะคะ เพราะยังมีชั้นหนึ่งที่ได้เก็บรวบรวมเอาเครื่องมือ เครื่องใช้ไม้สอย ยานพาหนะในชีวิตประจำวัน ของใช้ในอาชีพของชาวบ้านในสมัยก่อน ตั้งแต่เรือรถ เครื่องจักสานของใช้โบราณ เครื่องชามสังกะสีปิ่นโต โทรศัพท์ เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องมือสื่อสารต่างๆ หรืออุปกรณ์บางชนิด ที่เรียกได้ว่าคนรุ่นหลังๆ ยังเกิดไม่ทัน ก็มีให้ชมนะคะ และที่สำคัญในชั้นนี้ก็จะมีพระประทีปหรือกระทงองค์สุดท้ายในพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าโปรดเกล้าให้สำนักพระราชวังเชิญไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าศิริราชพยาบาลก็ได้เก็บเอาไว้ให้ชมกันอีกด้วยค่ะ
นี่โอ้โฮนี่เราเดินมานะคะอาจารย์ขาตื่นตาตื่นใจมากเลยอะสำหรับคนชอบของเก่า
อ่า ได้
คือต้องบอกว่านอกจากได้มาทำบุญแล้วเนี่ย
ค่ะ
เหมือนมาเที่ยวด้วยก็ได้มาได้ทั้งครอบครัวเลยเออใช่จริง
ใช่ เหมือนมาทัศนศึกษาเลยเนาะพี่ก๊อฟ
อ่าถ้าถ้าจะบอกว่ามาย้อนอดีตก็ได้
ได้ความรู้
ๆ ครับ
มาย้อนดูว่าเอยสิ่งเหล่านี้เราเคยเห็นเราเคยสัมผัสสมัยเราอายุยังน้อยหรือเคยเห็นที่ไหนมา
<chuckles> ค่ะ แล้วภาพด้านหลังนี่ล่ะคะนี่น่าจะค่อนข้างจะมาเป็นปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ ภาพด้านหลังนี้เรียกว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดของวัดปากน้ำเลยก็ว่าได้
อ
อ๋อ ครับ
ืม
ว่าวัดปากน้ำเนี่ยถ้าเราดูภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยว่าวัดปากน้ำทั้งวัดเลย
อ๋อว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
จุดสำคัญสำคัญวัดปากน้ำ
ค่ะ
ช่วงมู All Day มู All Day ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว จุดมูจุดที่สี่ ขอพรพระพุทธธรรมกายเทพมงคลหลวงพ่อองค์ใหญ่ มีความเชื่อที่ว่าขอในเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงาน หรือเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็มาบอกกล่าวกับท่านเอาไว้ แล้วเรื่องร้ายๆก็จะกลายเป็นดีได้เช่นกันค่ะ จุดมูจุดที่ห้า สักการะเจดีย์แก้วที่ชั้นห้า ห้องพุทธคุณารมณ์ มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ากันเสียก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล นำพาชีวิตให้รุ่งเรือง หรือจะนั่งวิปัสสนาก็ได้เช่นกันค่ะ และชมความงดงามที่ชาวต่างชาติเองนั้นยัง Amazing Thailand มากๆอีกด้วย จุดมูจุดที่หก ชั้นที่สี่ ห้องธรรมคุณารมณ์ ได้รวบรวมเอารูปหล่อของพระอาจารย์ และเกจิที่เกี่ยวข้องกับวัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อให้ได้มากราบสักการะบูชา ให้มีจิตใจดี ได้บุญบารมี เสริมสิริมงคล ขอสิ่งใดก็สมปรารถนา หรือจะมานั่งสมาธิที่ชั้นนี้ก็สามารถนั่งได้เช่นกันนะคะ
คือจะบอกว่าสองสัปดาห์นี้นะคะพระอาจารย์ที่หนูได้มาที่วัดปากน้ำ
อ่า
แล้วก็ได้ฟังพระอาจารย์เล่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุขอะค่ะพระ
อ่า
อืม
อาจารย์คือที่เนี่ยมีประวัติมีเรื่องราวมีความเป็นมาแล้วก็ต้องชื่นชมว่า
ครับ
อ่า
คือที่วัดเก็บของทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดี
ที่ที่โยมพิธีกรหญิงพูดนี่แหละอันนี้แหละเป็นปณิธาน
ค่ะ
เป็นปณิธานของพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเลยนะว่า
ค่ะ อืม
เหตุผลในการสร้างเจดีย์นี้ก็คือเนี่ยหนึ่งต้องการจะอนุรักษ์ศิลปกรรมศิลปวัตถุทั้งหลายเนี่ยแม้แต่กระทั่งเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูได้
อืม
ครับ
ศึกษา
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจเลยเพราะว่าคนบางคนนี้แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
อืมโอ้โฮ
แต่ถ้ามานี่ก็ยังได้เจออยู่เนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งในการสร้างเจดีย์นี้เลยนะของพ่อเจ้าพระ
ค่ะ
ครับ
เออ
สมเด็จเลย
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
โอ้เจริญพรด้วยความยินดีเลยโยมสาธุสาธุ
ขอบคุณมาก
โอ้
อ่า
ครับ
ยได้ความรู้มากทีเดียวนะคะอะ
อ่าด้วยความยินดีด้วยความยินดี
ถ้าเกิดใครจะมาเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ค่ะ อืมไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอะคุณผู้ชม
แล้วก็ ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่เหมือนที่อื่น
นะคะและแน่นอนนะคะว่าเรามาที่นี่ได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ขอบคุณพี่กบมาก นะที่พาทิพย์มาที่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือจริงๆแล้วก็ทำเพื่อคุณผู้ชมด้วยแหละ
<laughs> เอ
อย่าว่าทำเพื่อทิปเลยเพื่อคุณผู้ชมต่างหาก
อ แล้วมาแล้วก็ต้องมาอีกนะ
ก็ใช่อะสิแต่เวลาหมดแล้ววันนี้
เออ เอาเวลาหมดแล้วแต่สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปมูที่ไหนเนี่ยนะคะไปมูกับคุยยกบ้านนะบอกเลยคือได้ความรู้
ครับ ใช่
แล้วก็คืออิ่มเอมใจอ่ะแต่ละที่ที่เราพาคุณผู้ชมไปอ่ะไม่ธรรมดาแล้วจัดเต็มแน่นๆแบบนี้เลย
ครับ วิธีการไหว้ก็ถูกต้องอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะนะคะดังนั้นสัปดาห์หน้านะคะบ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ กลับมาพบกับรายการอะไรนะ
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
มูยกสยาม ชลรัศมีค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทัน สามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ทองคำมีน้ำหนักทองคำบริสุทธิ์ทองคำทนไฟทนร้อนทนทุกอย่างคนเราให้มีใจหนักแน่นเหมือนทองคำ
วันนี้เราอยู่ที่
จีจินเกาะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ลับๆข้างในของดีเพียบ
จริงๆแล้วในพื้นที่ทั้งหมดของเราเนี่ยเราจำลองจักรวาลลงมา มาถึงชั้นสามนั่นคือเทพที่สูงสุดก็คือเอ็กเซียนฮ่องเต้
เง็กเซียนฮ่องเต้เวลาคนเขาขอพรกับเง็กเซียนฮ่องเต้ขอเรื่องอะไรคะเจ๊
ทีนี้ทุกอย่างแล้วครับมันคือทั้งหมดของชีวิตของคุณ
อมรินทร์ทีวี
ช่วง มูเด็ดเคล็ดไม่ลับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ชอบของอร่อย ต้องชอบไทยทิป ชอบได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ มาถึงพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล ต้องเริ่มขึ้นมาชมความงามบนชั้น ห้า กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าชาวต่างชาติ โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนั้นบินตรงข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อมาชมเอาความงามของเจดีย์แก้ว ถึงที่วัดปากน้ำแห่งนี้เลยล่ะค่ะ
หุยพระอาจารย์สวยมาก หนูนี่รู้สึกแอบละอายแก่ใจเล็กน้อยที่ว่า
เจริญพร อืม
อยู่ในประเทศไทยแท้ๆเลย ไม่เคยได้มีโอกาสขึ้นมา
เนาะ
เคยเคยมาไหมโยมพิธีกรทั้ง
ไม่เคย
ยัง
สองเคยมา
ได้ขึ้นมา
ไม่เคย
ยังไม่เคย
ข้างบนเลย
เลยครับ
ใช่ไหมอ่า
ค่ะพอมาเห็นแล้วรู้สึกว่า
อ่า
งดงาม
งดงามมาก
ใช่
ศิลปะที่เห็นอยู่ดูเหมือนมันผสมหลายยุคหลายสมัยไหมคะ
ใช่ ถ้าโยมพิธีกรสังเกตดีๆนะอย่างเสาสี่ต้นเนี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
เสาสี่ต้นใหญ่เนี่ยเสาสี่ต้นนี้เป็นศิลปะสี่สมัยด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
อ่ามีตั้งแต่อยุธยารัตนโกสินทร์ล้านนา
อืม สวยมาก
ไม่เหมือนกันเลย
สุโขทัย ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วก็จะจะบอกอีกอย่างนึงคือว่าลวดลายที่เห็นเนี่ยปั้นด้วยมือนะ
ฮะ โอ้โห
โอ้โห
แล้วสีเหลืองที่เห็นเห็นเนี่ยอันนี้เราเราปิดทองจริงๆนะ
ครับ
ทองคำเปลวร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ทองคำวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตด้านบนนั่นน่ะที่หลังองค์พระทองคำเหลืองๆนั่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
จะมีสถูปเล็กๆอยู่ซึ่งด้านในเนี่ยเราบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่
อ
จึงว่าเป็น
ืม
อาตมาถึงบอกว่าเป็นหัวใจของเจดีย์องค์นี้เรามากราบมาไหว้เราก็เหมือนกับว่าเรามานมัสการมากราบบูชาพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ก่อน
พระพุทธเจ้า ค่ะ ในนั้นอืม
เสร็จแล้วแล้วเราค่อยลงไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นไป
ครับ
ค่ะงั้นถามถึงแนวคิดค่ะว่าทำไมตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับเป็น
อ่า อ่า เป็นน้ำ
สระน้ำมีพญานาคอะไรต่างๆคะ
ใช่ใช่ พญานาคเนี่ยถ้าเราศึกษาดีๆเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่คู่มากับพุทธศาสนามาช้านานแล้ว
ครับ
สัตว์พญานาคนี้เท่ากับเป็นสัตว์ที่คอยดูแลพระสถูปองค์นี้ไว้ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่
ครับ
ซึ่งด้านบนนั้นเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังของพระอรหันต์รอบๆทั้งหมด แปดสิบ องค์ ซึ่งแต่ละองค์นั้นมีความแตกต่างกันค่ะ หากสังเกตดูดีๆ ก็จะแบ่งเป็นชั้นก็คือชั้นมนุษย์ เทวดา และพระอรหันต์ค่ะ
เจดีย์นี้มีห้าชั้น
ครับ
ค่ะ
มีห้าชั้นแล้วก็เปิดทุกวัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเปิดทุกวัน
ครับ
อื
เปิดทุกวันให้
ม
ฮะไปดู
ชมทุกวันไม่มีการเก็บค่าเข้าชม
อ๋อครับ
โอ้
ที่นี่ไม่ไม่มีเก็บค่าไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยอะ
เยอะด้วย
เออพูดถึงชาวต่างชาติเนี่ยอาตมาเมื่อกี้ก็บอกทีมงานไปแล้วว่าชั้นห้านี่นะ
ค่ะ
ชาวญี่ปุ่นเขาชอบมาก
ครับ
อ่าเขาเอาไปลงในหนังสือเป็นเป็น book guidebook ของเขาเลยว่าเวลามาประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ให้มาที่นี่
ใช่หนึ่งในสิบสถานที่ที่คนญี่ปุ่นควรจะมาก็คือที่นี่
ค่ะ
อ๋อ มิน่าพี่น้องชาวญี่ปุ่นเลยมาเยอะมากอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า อ่าชาวญี่ปุ่นจะจะมากันเยอะอ่า
สวยงามจริงๆอ่ะ ต้องมาชมสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปชั้นที่สี่ต่อนะ
ได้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 
ครับ
บนพระเศียรของพระพุทธรูปองค์เก่าที่อยู่ในโบสถ์นะ
อ
ตอนนี้เราเราบูรณะก็เลยนำเม็ดพระศกท่านท่านมาไว้ที่นี่
ืม
กรุงเทพมหานครสืบสานประเพณีเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ สืบประเพณีเสริมสิริมงคล สงกรานต์ลานคนเมือง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร โดยหนึ่งในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถือปฏิบัติเพื่อเป็นสิริมงคลกันมาทุกๆปีของกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีสวดพระปริตรามันเสกน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาแต่โบราณกาลตั้งแต่ครั้งรัชสมัยรัชกาลที่สี่นิมนต์พระสงฆ์มอญที่มีตำแหน่งเป็นพระครูปริตรามันสวดด้วยรามันวิธีพร้อมเสกน้ำพระพุทธมนต์ในคราวเดียวกันก่อนจะมีการนำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากในพิธีมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมในเทศกาลมหาสงกรานต์ณลานคนเมืองเพื่อเป็นสิริสวัสดิมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย นอกจากนี้ยังมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครจัดขบวนแห่เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสรงน้ำพระตามจุดต่างๆก่อนอัญเชิญไปประดิษฐานณมณฑปชั่วคราวบริเวณลานคนเมืองเพื่อทำการสักการะและสรงน้ำเสริมความเป็นสิริมงคล
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power บัตร Planet เอส ซี บี เรทดีแลกเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ค่ะมาถึงชั้นสี่ค่ะพระอาจารย์ขา
ใช่ใช่ชั้นนี้ชั้นที่สี่ชั้นที่
ครับ
ค่ะชั้นนี้มีความสำคัญยังไงคะ
สี่อ่า ชั้นนี้นี่ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็น เห็นอ่าเป็นรูป รูปหล่อ รูปหล่อพระหลายๆองค์เลย
ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นก็มีรูปหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเลยนะเนี่ยในนั้นถ้าเราจะเห็นได้
ครับ
อืมเนี่ยนี่ค่ะ
ไหม อ่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าวาดซึ่งมรณภาพไปเนี่ยอ่า
ครับ
ค่ะ
ชั้นนี้เนี่ย อ่าเรียกว่าเรานำรูปหล่อรูปเหมือนของครูบาอาจารย์ที่เคยมีความอนุเคราะห์กับวัดปากน้ำนะต้องต้องแยกก่อนว่าบางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีรูปหล่อครูบาอาจารย์ดังๆทั่ว
อื ม
ก็อ๋อ
ประเทศหลวงพ่อ
อ๋อเราไม่ได้เน้น
ครับ
อ่า
เกจิเราเน้นที่มีความ
ครับ
ใช
เกี่ยวข้อง่กับ
ใช่เพราะ
อืมกับวัด
ที่วัดปากน้ำ
ถ้าเพราะถ้าเอาครูบาอาจารย์ทั่วประเทศมาพื้นที่แค่นี้คงไม่พอ
ปากน้ำ ครับ
ในห้องธรรมคุณารมณ์ชั้นที่สี่นี้มีรูปเหมือน รูปหล่อ พระพุทธรูป พระอาจารย์เกจิที่สำคัญมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ ให้มากราบสักการะบูชา น้อมนำให้ชีวิตดีเป็นสิริมงคล หรือจะมานั่งสมาธิวิปัสสนาที่นี่ก็ได้เช่นกันนะคะ
มาถึงชั้นสามชั้นนี้จิ๊บชอบมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นสายพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว
อืม
และใครจะคิดว่าในวัดจะมีเหมือนพิพิธภัณฑ์ย่อมย่อมจริงๆใช้คำว่าย่อมก็ไม่ได้นะ
เยอะมาก
เยอะมากพระอาจารย์ชั้นสามนี่คือเก็บรวบรวมอะไรยังไงบ้างคะ
อืม
ถ้าเราสังเกตเห็นดีๆนะ
อืม
ชั้นสามนี้จะเน้นพระพุทธรูปเป็นหลัก
ครับ
พระพุทธรูปเหล่านี้ที่ที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระพุทธรูปเก่าที่มีอยู่แล้วที่วัดปากน้ำนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่บรรดาพระสงฆ์บ้างญาติโยมบ้าง
อืม
ครับ
ซึ่งรู้ว่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านทำเจดีย์เป็นพิพิธภัณฑ์ก็เลยเอามาถวายเพื่อเข้าพิพิธภัณฑ์
อืมโอ
สวย ๆ ทั้งนั้นเลยค้รับสวย
อ่า
บางคนเขาก็เหมือนแบบว่าเอาของเขามาเพื่อมาไว้ที่วัดก็เป็น
มาก
ใช่
บุญของเขาอะเออ
ใช่
ก็ถวายไปเลยเนาะ
ที่เขาอยากถวาย
อ่าถวายแต่ว่าตอนตอนที่จะเอามาเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยเช็คก่อนนะว่า
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของเนี่ยเก่าเก่าขนาดไหนหรือยังไงควรไหมที่จะเอามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์
อืม อ๋
ตรวจก่อน
ใช่มีการตรวจแล้วก็มีการทำประวัติทุกอย่าง
อ ค่ะ นี่เดี๋ยว
ครับ
ถูกต้องอ่า
พาพาคุณผู้ชมขออนุญาตลองเดินชมคร่าวๆแล้ว
ได้ได้ได้
ครับ
คุณผู้ชมมีเวลาคุณผู้ชมลองมาชมเองนะ
อ่าได้ได้ได้
เนี่ยเรา
สวยจริงๆ
เรารู้สึกว่าเราเออเรา
ได้
สวยงามมาก
ชอบอะได้เห็นของแบบเนี้ยซึ่ง
ครับ
โดยปกติคือเราจะไปหาดูได้ไงอะคุณผู้ชม ค่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นของวัดปากน้ำนะ
ครับ
วัดปากน้ำแล้วก็อยู่บนเพดานโบสถ์เพดานโบสถ์ด้านเก่าของวัดปากน้ำเนี่ย
โอ
ค้รับ
มันจะเป็นฐานเอ่ยพระพุทธรูปเอ่ยเนี่ยเป็นสแกะแกะมาจากไม้
ของเก่าจะเป็นไม้ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดจริง สุดยอดจริง ๆ สวยงามมาก ๆ
อ่า อย่างอย่างอย่างเวทพระศกเนี่ยด้านด้านด้านขวามือเนี่ยเนี่ย ถ้าจะสังเกตเห็นนะ
ครับ
เม็ดพระศกนี้เป็นเป็นเม็ดพระศกบนพระเศียรของพระพุทธรูปองค์เก่าที่อยู่ในโบสถ์นะ
อ
ตอนนี้เราเราบูรณะก็เลยนำเม็ดพระศกท่านท่านมาไว้ที่นี่
ืม โอ้
เออ
โอ้โฮ
อันนี้คือคืออยุธยาเลย ไม่ไม่เฉพาะแค่แค่คนไทยนะที่นำมาถวาย
ครับ
อย่างเราอย่างพิธีกรจะสังเกตเห็นนะพระพุทธรูปปางสายญาตินี้อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าคนญี่ปุ่นคน
อ๋อ
อ๋อ
ญี่ปุ่นเป็นคนแกะแล้วก็เอามาถวาย
อ๋อเหรอครับโอ้โฮ
ใช่ใช่ เป็นเป็นนิกายชิเนียวเอ็น
อ
อ๋อครับ
อ่านิกายชิเนียวเอ็นก็มีลูกศิษย์ลูกหา
ืม
อื
เป็นเป็นศาสนาพุทธเหมือนกัน
ม
โอ้โฮ
อ่ามานำมาถวาย
เอ๊ะ หนูเห็นมุมนั้นมีเหมือนเป็นไม้เท้าอะค่ะ
ใช่ใช่
อืม
เอออยากอยากจะบอกโยมพิธีกรทั้งสองไว้ก่อนนะว่า
ค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์ชั้นเนี้ย มีของอยู่สองอย่างที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ
ค่ะ
จะเรียกว่าชอบก็ได้
ครับ
อืม
อ่าหนึ่งก็คือไม้เท้า
ไม้
อ่
ครับ
เท้า
าไม้เท้า
ค่ะนี่
อีกสองคือนาฬิกา
อ๋อ
อ๋อ อะ อา
โอ
เออเออแต่ถ้า
อะ
้ ๆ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 ช
เราจะสังเกตเห็นนะ
ชมครับ ชมสักหน่อยครับ
อ่าจะจะมีไม้เท้าเยอะมาก
เรียกได้ว่ารวบรวมเอาความเก่าแก่ความงดงาม หาชมได้ยากและมีคุณค่าอย่างมากของพระผงสมเด็จ พระโลหะทั้งของไทยและของต่างชาติ และไม่ได้มีแค่เพียงชั้นนี้นะคะ เพราะยังมีชั้นหนึ่งที่ได้เก็บรวบรวมเอาเครื่องมือ เครื่องใช้ไม้สอย ยานพาหนะในชีวิตประจำวัน ของใช้ในอาชีพของชาวบ้านในสมัยก่อน ตั้งแต่เรือรถ เครื่องจักสานของใช้โบราณ เครื่องชามสังกะสีปิ่นโต โทรศัพท์ เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องมือสื่อสารต่างๆ หรืออุปกรณ์บางชนิด ที่เรียกได้ว่าคนรุ่นหลังๆ ยังเกิดไม่ทัน ก็มีให้ชมนะคะ และที่สำคัญในชั้นนี้ก็จะมีพระประทีปหรือกระทงองค์สุดท้ายในพระองค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าโปรดเกล้าให้สำนักพระราชวังเชิญไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าศิริราชพยาบาลก็ได้เก็บเอาไว้ให้ชมกันอีกด้วยค่ะ
นี่โอ้โห
อ่า
นี่เราเดินมานะคะอาจารย์ค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากเลยอะสำหรับคนชอบของเก่า
ได้
คือต้องบอกว่านอกจากได้มาทำบุญแล้วเนี่ยเหมือนมาเที่ยวด้วยก็ได้มาได้ทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ ใช่ เหมือนมาทัศนศึกษาเลยเนาะพี่ก๊อฟ
เออใช่จริง
อ่าถ้าถ้าจะบอกว่ามาย้อนอดีตก็ได้
ได้ความรู้
ๆครับ
มาย้อนดูว่าเอยสิ่งเหล่านี้เราเคยเห็นเราเคยสัมผัสสมัยเราอายุยังน้อยหรือเคยเห็นที่ไหนมา
<laughs> ค่ะ แล้วภาพด้านหลังนี่ล่ะคะนี่น่าจะค่อนข้างจะมาเป็นปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ ภาพด้านหลังนี้เรียกว่าเป็นภาพรวมทั้งหมดของวัดปากน้ำเลยก็ว่าได้
อ
อ๋อครับ
ืม
ว่าวัดปากน้ำเนี่ยถ้าเราดูภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยว่าวัดปากน้ำทั้งวัดเลย
อ๋อว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
จุดสำคัญสำคัญวัดปากน้ำ
ค่ะ
ช่วงมู All Day มู All Day ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว จุดมูจุดที่สี่ ขอพรพระพุทธธรรมกายเทพมงคลหลวงพ่อองค์ใหญ่ มีความเชื่อที่ว่าขอในเรื่องของความสำเร็จหน้าที่การงาน หรือเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็มาบอกกล่าวกับท่านเอาไว้ แล้วเรื่องร้ายๆก็จะกลายเป็นดีได้เช่นกันค่ะ จุดมูจุดที่ห้าสักการะเจดีย์แก้วที่ชั้นห้าห้องพุทธคุณารมณ์มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ากันเสียก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองหรือจะนั่งวิปัสสนาก็ได้เช่นกันค่ะและชมความงดงามที่ชาวต่างชาติเองนั้นยัง Amazing Thailand มากๆอีกด้วย จุดมูจุดที่หกชั้นที่สี่ห้องธรรมคุณารมณ์ได้รวบรวมเอารูปหล่อของพระอาจารย์และเกจิที่เกี่ยวข้องกับวัดปากน้ำภาษีเจริญเพื่อให้ได้มากราบสักการะบูชาให้มีจิตใจดีได้บุญบารมีเสริมสิริมงคลขอสิ่งใดก็สมปรารถนาหรือจะมานั่งสมาธิที่ชั้นนี้ก็สามารถนั่งได้เช่นกันนะคะ
คือจะบอกว่าสองสัปดาห์นี้นะคะพระอาจารย์ที่หนูได้มาที่วัดปากน้ำ
อ่า
แล้วก็ได้ฟังพระอาจารย์เล่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุขอะค่ะพระ
อ่า
อืม
อาจารย์คือที่เนี่ยมีประวัติมีเรื่องราวมีความเป็นมาแล้วก็ต้องชื่นชมว่า
ครับ
อ่า
คือที่วัดเก็บของทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดี
ที่ที่โยมพิธีกรหญิงพูดนี่แหละอันนี้แหละเป็นปณิธาน
ค่ะ
เป็นปณิธานของพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเลยนะว่า
ค่ะ อืม
เหตุผลในการสร้างเจดีย์นี้ก็คือเนี่ยหนึ่ง ต้องการจะอนุรักษ์ศิลปกรรมศิลปวัตถุทั้งหลายเนี่ยแม้แต่กระทั่งเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูได้
อืม
ครับ
ศึกษา
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจเลยเพราะว่าคนบางคนนี้แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
อืมโอ้โฮ
แต่อาตมานี่ก็ยังได้เจออยู่เนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งในการสร้างเจดีย์นี้เลยนะของหลวงพ่อเจ้าคุณ
ค่ะ
ครับ
เออ
สมเด็จเลย
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
โอ้เจริญพรด้วยความยินดีเลยโยมสาธุสาธุ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โฮได้ความรู้มากทีเดียวนะคะอะ
อ่าด้วยความยินดีด้วยความยินดี
ถ้าเกิดใครจะมาเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ค่ะ อืมไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยอะคุณผู้ชม
แล้วก็ ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ไม่เหมือนที่อื่น
นะคะ และแน่นอนนะคะว่าเรามาที่นี่ได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ขอบคุณพี่กบมากนะที่พาทิพย์มาที่นี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือจริงๆแล้วก็ทำเพื่อคุณผู้ชมด้วยแหละ
<laughs> เอ
อย่าว่าทำเพื่อทิปเลย
อ
เพื่อคุณผู้ชมต่างหาก
แล้วมาแล้วก็ต้องมาอีกนะ
ก็ใช่อะสิแต่เวลาหมดแล้ววันนี้
เออ เอาเวลาหมดแล้วแต่สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปมูที่ไหนเนี่ยนะคะไปมูกับคุยยกบ้านนะบอกเลยคือได้ความรู้
ครับ ใช่
แล้วก็คืออิ่มเอมใจอ่ะแต่ละที่ที่เราพาคุณผู้ชมไปอ่ะไม่ธรรมดาแล้วจัดเต็มแน่น
ครับ
ๆ แบบนี้เลย
วิธีการไหว้ก็ถูกต้องอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ ดังนั้นสัปดาห์หน้านะคะ บ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ กลับมาพบกับรายการอะไรนะ
คุยยกบ้านหมู่ยกสยามเบญจพล
มูยกสยาม ชลรัศมีค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทัน สามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ทองคำมีน้ำหนักทองคำบริสุทธิ์ทองคำทนไฟทนร้อนทนทุกอย่างคนเราให้มีใจหนักแน่นเหมือนทองคำ
วันนี้เราอยู่ที่
จีจินเกาะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ลับๆ ข้างในของดีเพียบ
จริงๆแล้วในพื้นที่ทั้งหมดของเราเนี่ยเราจำลองจักรวาลลงมา มาถึงชั้นสามนั่นคือเทพที่สูงสุดก็คือเอ็กเซียนฮ่องเต้
เง็กเซียนฮ่องเต้ เวลาคนเขาขอพรกับเง็กเซียนฮ่องเต้ ขอเรื่องอะไรคะเจ๊
ทีนี้ทุกอย่างแล้วครับมันคือทั้งหมดของชีวิตของคุณ
อืม
อมรินทร์ทีวี